เอาละครับก็กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้นะครับเราก็มาอยู่กับหวังเซิ่งอีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งในวันนี้เนี่ยก็จะเป็น อี พี ที่ ห้าสิบเก้า กับ หกสิบ นะครับสำหรับท่านใดนะครับที่ยังไม่เคยดูตอนก่อนหน้านี้เนี่ยก็ย้อนกลับไปดูกันมาหน่อยก็ดีนะครับ เพราะว่าเนื้อเรื่องเนี่ยค่อนข้างที่จะต่อกันเลย ส่วนท่านใดที่เคยดูมาแล้วเนี่ยก็ช่วยกดไลค์นะครับ แล้วก็คอมเมนต์ให้กำลังใจกันเนี่ย คลิปก็จะออกไวขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนท่านใดที่กดไลค์กันแล้วเนี่ยเราก็ไปเริ่มรับชมเนื้อหามังงะพร้อมกันเลยครับ และเรื่องราวในตอนนี้นะครับก็เปิดเรื่องต่อจากตอนที่แล้วเลยก็คือหวังเซินเนี่ยถามว่าเฉาหัวดันมันคืออะไรนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็อธิบายว่า เฉาหัวดันนั้นมันคือยาอายุวัฒนะในตำนาน ที่ไม่ว่าใครก็ตามที่กินมันเข้าไป จะรู้สึกเหมือนกับว่าได้รับการชำระล้างราวกับเกิดใหม่เลยทีเดียว มันสามารถเปลี่ยนจากคนที่ไม่เอาไหนเลยกลายเป็นสุดยอดผู้บ่มเพาะได้ แต่ว่ามันก็มีผลเสียอยู่บ้างนะ นั่นก็คือมันอาจจะทำให้คนที่กินมันเข้าไปเนี่ยกลายเป็นปีศาจก็ได้ แต่ว่านั่นมันก็เป็นแค่ตำนานนะนะ ไม่มีใครเคยได้เห็นหรือว่าเคยได้กินมันมาก่อนหรอก ข้าคิดว่าทางที่ดีเจ้าควรจะไปหาสมุนไพรที่ว่านั่นน่าจะง่ายกว่าเยอะ เออคือว่าท่านหมอครับ ข้าคิดว่าสิ่งที่ท่านบอกนะมันน่าจะช้าเกินไป ท่านพอจะมีทางอื่นอีกไหมอ่ะ พิษของเจ้านะมันยากเกินไปนะสำหรับข้าเจ้าหนุ่มเอ้ย มันเป็นพิษที่แปลกมากเลย ข้าแนะนำว่าให้ไปหาผู้เชี่ยวชาญด้านพิษน่าจะดีกว่า แล้วข้าจะไปหามาจากไหนแล้วเนี่ย อ้าวพี่หวังนี่นะ บังเอิญอะไรเช่นนี้ ท่านอยู่ที่นี่เองหรือ ข้าได้ยินมาว่าท่านติดพิษอย่างนั้นเหรอ พอดีว่าข้าเจอปรมาจารย์ด้านสมุนไพรห้าแฉกมานะ เอ้ยไม่ใช่ดิ เอ่อด้านพิษนะด้านพิษ อ้าวเจ้าน่ะ มาดูอาการให้พี่หวังเขาหน่อยสิ อ๋อได้เลยครับ อืม คุณพ่อบ้านจากเมืองหลวงงั้นเหรอ ว่าแต่เขารู้ได้ยังไงนะว่าเราติดพิษเนี่ย เฮ้ เจ้านะ อ่า โนโนโน ข้าไม่ใช่เจ้านะ ข้าชื่อว่าฟางต่างหากล่ะ อ๋อจ้า คุณฟาง ขอบคุณมากนะที่มาที่นี่เพื่อข้า ข้าเชื่อว่าท่านต้องช่วยข้าได้แน่เลย ขอโทษทีนะที่ต้องถามว่าพิษนี่นะมันคือพิษอะไรกันแน่ แล้วท่านต้องการอะไรเพื่อเป็นสิ่งตอบแทน ท่านสามารถบอกข้ามาได้เลยนะ ไม่ต้องเกรงใจ ข้ายินดีจะทำให้ทุกอย่างเลย เฮ้ย อะไรกันนะ ขอแค่ให้บอกอย่างนั้นเหรอ หวังเซินพูดแบบนี้แสดงว่าเขาไม่กังวลเรื่องเงินเลยแม้แต่น้อย อะไรกันนะที่ทำให้เขามั่นใจได้ขนาดนี้ หรือว่า มันคือความลับที่จะเข้าไปในดินแดนอันโหดร้ายกัน วิธีที่คนธรรมดาไม่สามารถทำได้ ข้าต้องรู้ให้ได้เลยว่ามันคืออะไรกันแน่ จากนั้นเนี่ยพ่อบ้านเมืองหลวงเนี่ยก็พยักหน้าให้คุณฟางเขานะครับหนึ่งที คุณฟางเนี่ยก็เลยบอกว่า งั้นก็ข้าอยากรู้ว่าคนธรรมดานั้นผ่านดินแดนอันโหดร้ายได้ยังไงกัน แบบนี้ตกลงไหม ส่วนหวังเซินเนี่ยก็ทำสีหน้าประมาณว่า <laughs> ฮ่าๆกูรู้อยู่แล้วแหละว่ามึงต้องถามแบบนี้ นี่คงเป็นคำถามที่หลายคนทั่วเมืองวูยูอยากรู้ แต่ว่าไม่เคยได้มีโอกาสถามแบบนี้แน่ ช่างเป็นการแลกเปลี่ยนที่ไม่คุ้มค่าซะเลย กับปรมาจารย์พิษ แต่ว่าเราอาจจะรู้เบื้องหลังความแข็งแกร่งของหวังเซินก็เป็นได้ จากนั้นหวังเซินเนี่ยก็ได้ตอบตกลงไว้นะครับ ได้สิ ฉันน่ะไม่มีปัญหาอยู่แล้ว อะอะไรนะ ข้าบอกว่าได้เลย ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว แต่ว่าข้าจะบอกหลังจากที่เจ้ารักษาข้าได้นะ ในตอนนั้นน่ะ เจ้าจะพาหลิงเอ้อมาฟังด้วยก็ได้นะ อย่างนั้นเหรอ งั้นก็เป็นเกียรติมากเลยสำหรับข้า เดี๋ยวก่อน ท่านพี่หวัง ก็เป็นผู้จัดการจากเบาซิงอยู่นะครับ ที่เข้ามาขัดจังหวะไว้ จากนั้นหวังเซินเนี่ยก็เลยเนียนไปต่อนะครับว่า แน่นอนว่าหากเบาซิงอยู่เตรียมพวกสมุนไพรมาให้สำหรับสองปีแล้วก็ ถ้าทำแบบนั้นพวกเจ้าจะเข้ามาฟังด้วยก็ได้นะ ถ้าหากว่าเราปล่อยข่าวออกไปว่าดีลกับสองตระกูลหลัก พวกที่เหลือจะต้องดิ้นกันแน่ เฮ้พี่หวัง พวกเราเองก็อยากรู้เหมือนกัน ต้องจ่ายเท่าไหร่เลยถึงจะได้ฟังด้วยเนี่ย เออ คุณพ่อบ้าน หากว่าข้าให้ทองกับเจ้านายคุณเนี่ย แล้วข้าขอซื้อบ้านในเมืองได้ไหม แน่นอนว่าคุณจะพาคนมาฟังด้วยก็ได้ จากนั้นหลิงอื้อที่แอบฟังอยู่เนี่ยก็คิดในใจนะครับว่า หวังเซินช่างเป็นผู้ชายที่ชอบทำธุรกิจบ้าระห่ำอะไรแบบนี้ ความต้องการของเขานั้นไม่ว่าจะใหญ่สักแค่ไหน แต่ว่าทำไมมันถึงเป็นไปได้ง่ายจังเนี่ย ข้าคิดว่าเขาคงเป็นอีกคนที่ทำให้ข้ารู้สึกกลัวได้ ข้าต้องคอยจับตาดูเขาไว้ซะแล้วล่ะ แต่หากตระกูลใหญ่รู้เรื่องนี้แล้วก็จะต้องไอออกมาเป็นเลือดแน่ เพราะว่าเขาจ่ายเงินมากมายเพื่อตามล่าหวังเซิน แถมพอข่าวนี้แพร่ออกไปพวกเขายังเป็นศัตรูกับหวังเซินอีก ข้านี่มันโง่จริงๆ ต้องเสียกำลังคนไม่ตั้งเท่าไหร่เพื่อจัดการกับมัน <laughs> ต้องเป็นแบบนี้แง่มๆเลย แล้วคนอื่นน่ะมีปัญหาอะไรอีกไหม หนึ่งพันเหรียญทอง นั่นแหละค่าคอร์สของฉัน มีแค่ครั้งนี้ครั้งเดียว แล้วข้าจะไม่บอกที่ไหนอีก เป็นอันตกลงไหม ข้าเอา ข้าด้วย ข้าด้วย ข้าก็อยากรู้ จะจ่ายสดเลย รอแป๊บ เฮ้ คุณพ่อบ้าน ช่วยเก็บตังค์ให้ข้าหน่อยได้ไหม เดี๋ยวข้าจะแบ่งเปอร์เซ็นต์ให้ อ๋อ แล้วก็อีกอย่างนะ ช่วยไปเปิดเคสรับข้อมูลเฉาหัวดันที่กิวให้ทีดิ ได้สิ ไม่มีปัญหา แหม ไอ้หำนี่ ได้ทีที่ใช้กูใหญ่เลยนะ แต่ก็ช่างมันเถอะ ยังไงก็ได้ตังค์ จากนั้นเนี่ยภาพก็ตัดไปนะครับ ก็เป็นเมืองวยูชั้นในนะครับ ที่นี่แหละ บ้านที่เจ้าขอไว้ ข้าไปขอกับท่านเจ้าเมืองมาให้เลยนะ ท่านบอกว่าเอาไปใช้เถอะ ยังไงก็ไม่ได้ใช้ทำอะไรอยู่แล้ว แล้วก็ไม่ต้องการทองของเจ้าด้วย เออ นี่คุณพ่อบ้าน ช่วยจัดการเรื่องร้านขายเนื้อให้ข้าด้วยนะ ข้าคิดว่าหลังจากธุรกิจครั้งนี้ ข้าอาจจะต้องตามหาวิธีสร้างเฉาหัวดันขึ้นมาเอง แล้วก็ช่วยเช็คให้ทีนะว่าต้องใช้อะไรบ้างในการกระจายข่าว แล้วก็เรื่องทองที่จะแบ่งให้นะ ข้าจะแบ่งให้แบบนี้นะ โอ้ได้เลยน้องชายเดี๋ยวข้าจัดการให้เองนะ แหมเจ้าหวังเซินใช้ประโยชน์จากคนได้เก่งจริงๆนะ ข่าวที่เขาจะบอกมันคืออะไรกันแน่ แล้วฉันควรจะเก็บเงินจากเขาเท่าไหร่ดีเนี่ย แต่ว่างานง่ายๆนี่น่าจะทำกำไรได้ดีไม่น้อยเลย เอาละเข้ามาสิ ข้าได้จัดเวรยามให้เจ้าแล้ว ข้างซ้ายคือบรมาจารย์ระดับเจ็ด ส่วนข้างขวานั้นคือนักฆ่าระดับหก ไม่มีอะไรที่ต้องเป็นห่วง การป้องกันที่นี่นั้นแน่นหนามาก ไม่มีใครกล้าบุกเข้ามาหรอก เจ้าพักผ่อนให้สบายใจซะเถอะ แต่หากว่าเจ้าอยากได้แม่บ้านสาวๆสวยๆแล้วก็บอกข้าได้นะ ข้าจะจัดหามาให้ และเจ้าจะใช้พวกนางทำอะไรก็ย่อมได้ แต่ละคนที่ข้าเลือกไว้น่ะ first class ทั้งนั้นเลยนะ สนใจหรือเปล่า <laughs> ไม่ดีกว่านะ ข้าชอบอยู่คนเดียวนะ เราเพิ่งไปอวดดีกับแม่สาวนักฆ่าคนนั้นไว้ คงไม่ดีแน่ถ้าจะรับคนสวยๆมาปาดคอเราตอนกลางคืนเนี่ย เฮ้ยแค่คิดก็สยองแล้ว โอ้ อย่างนั้นเองหรือ งั้นข้าไปก่อนนะน้องชาย เจ้าเข้าไปพักผ่อนซะเถอะ จากนั้นเนี่ยภาพก็ได้ตัดเข้าไปข้างในนะครับ ที่นี่คงไม่มีพวกดักฟังข้าอีกนะ เจ้าพ่อบ้านนั่น ช่างจัดการอะไรได้รวดเร็วทันใจจริงๆ ว้าว ที่นี่นี่มีห้องน้ำใหญ่เป็นบ้าเลย จะว่าไปข้าเองก็ไม่ได้ผ่อนคลายมานานแล้ว จัดสักหน่อยดีกว่า อ่า ถ้าตอนนี้มีเมดมาทำอาหารให้ก็คงจะดีนะ ข้าอยากจะกินให้หนำใจเลย จะว่าไปเนี่ยเราก็ไม่ได้กินอาหารดีมานานแล้วนะเนี่ย นอกจากเนื้อสัตว์ป่า แต่รสชาตินี่ก็ไม่เลวร้ายสักเท่าไหร่ พอลองนึกดูอีกทีแล้วตั้งแต่มาที่นี่ก็ไม่มีอาหารดีๆเลย แถมคนที่นี่ยังไม่ซีเรียสเรื่องอาหารอีกซะด้วย แม้แต่เครื่องปรุงก็ยังไม่มี คิดแล้วก็อนาจใจ วันแล้ววันเล่ากินแต่เนื้อโรยเกลือ จนลิ้นจะด้านตายอยู่แล้วเนี่ย หรือว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเรากินอาหารไม่ดี ใครเว้นก็เลยไม่สามารถเคี้ยวก้อนหินได้ สงสัยพรุ่งนี้เราคงต้องลองทำอาหารจริงๆจังๆซะแล้วสิ จากนั้นเนี่ยภาคได้ตัดไปนะครับ หวังเซินเนี่ยก็มาเตรียมวัตถุดิบ หมูสันนอก ปีกไก่ไหว้เจ้า อาหารรสจัดจ้าน ฮอตพอต ไก่งวงอบ ฉันมาแล้ว จากที่ข้าได้เฝ้ามองและได้ยิน ข้ายังไม่เข้าใจเลยว่าไอ้หวังเซินมันต้องการจะทำอะไรกันแน่ ดูมันทำอะไรไม่เป็นชิ้นเป็นอันเลยสักอย่าง แม้ว่าข้าคือสุดยอดผู้เฝ้ามอง ข้าก็ยังมองไม่ออกเลย ส่วนทางฝั่งหวังเซินเนี่ยก็คว้าพวกเครื่องแกงนะครับมาโรยแบบโรยหน้าอาหารละ ที่นี่ไม่มีอาหารอะไรอร่อยเลย แม้แต่เครื่องปรุงก็ยังไม่มี จะบ้าตาย เราเดินแทบขาลากจากเบาซิงหยูไปยูเบาไซ นอกจากเครื่องปรุงที่เราทำไว้แล้วก็ไม่มีอย่างอื่นอีกเลย แต่ว่าก็อร่อยดีแฮะ ไม่สิ นี่มันโคตรจะอร่อยเลยตั้งแต่ที่เคยกินมา ฮ่าฮ่าฮ่าหวังเซินเพื่อนยากตัวน้อย ข้าก็ไม่รู้หรอกนะว่าเจ้ากำลังทำอะไรอยู่ แต่ว่ากลิ่นเนี่ยมันช่างหอมจริงๆ ลอยมาไกลเตะจมูกชายแก่ผู้นี้ เฮ้ยนี่ลุง ลุงเป็นใครเนี่ย เพื่อนบ้านอย่างนั้นเหรอ ข้าเองก็ทำไว้ไม่เยอะหรอก แต่หากว่าลุงไม่ว่าอะไรจะมากินด้วยกันก็ได้นะ นี่เหรอปรมาจารย์ระดับเจ็ดที่เขาหามาให้ข้า อืม เขาเองก็อยู่เมืองวายูเหรอเนี่ย โอ้ ดูเหมือนว่าเจ้าจะทำอะไรดีอยู่สินะ ข้าเองก็ไม่อยากให้เจ้าเรียกว่าเพื่อนบ้านหรอกนะ งั้นเรียกข้าว่าสหายเฝ้ามองดูตูดให้เจ้าจะดีกว่า ว่ายังไงล่ะ น้องหวัง พี่ขอชิมสักหน่อยจะได้ไหม จากนั้นเนี่ยก็เป็นอันตัดจบในตอนนี้ไปนะครับ เอาละครับถ้าเพื่อนถูกใจมังงะเรื่องนี้นะครับ อยากให้ทำต่อกันยาวๆเนี่ยก็เช่นเคยนะครับ ช่วยกันกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์ให้กำลังใจกันใต้คลิปนะครับ ส่วนเนื้อหาในวันนี้เนี่ยก็คงตัดจบไว้เพียงประมาณนี้นะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ